สวัสดีครับพี่โตครับ
ครับเต้ครับสวัสดีครับ
ครับ ก็จากการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับพี่โตช่วงนี้เราอาจจะได้เห็นในอีกใกล้ๆนี้นะครับ มี
ครับ
อะไรให้พี่โตฝากถึงแฟนคลับชาวสวัสดิ์แคทของเรา
ก็วันนี้ทางทีมผู้บริหารนะครับ และผมเนี่ยฮะที่เป็นผู้จัดการทีมเนี่ย เราก็ถือว่าเราได้ทำตามคำมั่นสัญญานะครับ หลังจากที่บอลเราไม่สำเร็จมาหลายนัดนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ได้ทาบทามเอาโค้ชชาวบราซิลนะครับ คือมิสเตอร์รอยเตอร์เนี่ย ก็ถือว่ามีดีกรีนะครับเป็น professional ครับ A license จากประเทศบราซิล แล้วก็ทำทีมประสบความสำเร็จมา
ครับผม
ก็น่าจะเป็นสิ่งหนึ่งในการจุดประกาย เพื่อที่จะนำพาทีมของเราไปสู่ความสำเร็จ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมก็อยากจะกราบเรียนแฟนคลับทุกท่านนะครับ ช่วงที่รอยเตอร์เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่หัวเลี้ยวหัวต่อ แต่เขาก็พูดกับผมว่าความมุ่งมั่นของเขาก็คือจะทำไงก็แล้วแต่ให้คนโคราชมีความสุขที่สุดนะครับตามที่เราตั้งหมายหวังกับเขาไว้
อืม
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเขาขอกำลังใจจากแฟนคลับนะครับ ลองมาดูดูครับว่าสิ่งต่างๆจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางอย่างไร แล้วก็ผมจะพยายามนะครับที่จะเสริมทัพสตาฟโค้ชต่างๆให้ดีที่สุด ถ้าในช่วงเลกแรกที่เราประสบความสำเร็จได้นะครับในสิ่งที่ดีมากเนี่ยก็เลขสองต้องมีอะไรสนุกอย่างแน่นอนครับ ผมยังมั่นใจนะครับว่าเราจะนำพาไปสู่ความสำเร็จให้ได้
แสดงว่าเป้าหมายของเราก็คือ ที พี แอล เท่านั้นใช่ไหมครับพี่
ก็แน่นอนนะมันเป็นเรื่องของความตั้งใจนะครับความฝันโคราชเราจังหวัดใหญ่นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระท่านสุวัสดิ์ผู้ใหญ่หลายท่านเนี่ยก็ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับ เพียงแต่ต้องการให้คนโคราชมีความสุข และทำยังไงโคราชเราจะเหมือนกับบุรีรัมย์โคราชเราจะเหมือนกับเมืองทอง
อืม
เอส ซี จี
ครับ
เหมือนกับหลาย ๆ จังหวัดที่เขามีทีมอย่างสงขลาวันนี้วัวชนเนี่ยถ้าโคราชเราเนี่ยประชากรสองล้านกว่าคนมีฟุตบอลดี ๆ ให้ดูกันทุกอาทิตย์เนี่ยผมมั่นใจนะครับเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นขอเวลาเรานิดนึงนะครับมันเป็นน้องใหม่ แต่ว่าการขับเคลื่อนเนี่ยเราจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ
ครับผมครับก็ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับสตาฟโค้ชและทีมงานนะครับยังไงก็แล้วกับกระแสที่ที่ผ่านมาในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้นะครับ กับรอยเตอร์นี่มีได้พูดคุยอะไรกันเป็นพิเศษไหมครับพี่ในเรื่องของการทำทีม
น่าก็ดีใจนะฮะอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยกับโค้ชคนเก่าคือพี่เวศผมก็ยอมรับว่าแกเป็นบุคคลที่ได้สร้างประวัติศาสตร์ที่เรานำพาเราขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ปรึกษากับแกแกก็บอกโอเคไม่เป็นไรครับแกก็ขึ้นมาเป็นที่ปรึกษา ส่วนสตาฟโค้ชชุดเดิมที่เรามีอยู่แล้วก็เสริมเข้ามานะครับแล้วทุกคนก็มีความมุ่งมั่นฮะรอยเตอร์ก็มาคุยกับนักเตะกับสตาฟโค้ชทุกคนก็บอกว่าเขาทำงานคนเดียวไม่ได้
อืม ครับ ครับผม
เขาจะต้องทำงานร่วมกันเป็นหมู่คณะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้แหละครับที่น่าน่าสนใจ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือฟุตบอลเนี่ยต้องเล่นด้วยใจ
อืม
ต้องเล่นด้วยความคิดด้วยสมองนะครับ แล้วก็ทำอย่างไรที่เราจะเล่นกันเป็นทีม นี่คือคำพูดที่ผมพอจะฟังและกลับมาบอกกับพี่น้องแฟนคลับทุกท่านครับ
อืมโอเคครับอย่างนั้นยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทีมงานอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณนะครับพี่โตครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับเต้ครับสวัสดีครับครับ